ใครที่มีภาพจำว่าอินเดียเป็นเมืองสกปรกนะ ดูคอนเทนต์นี้ดีๆ นี่คือร้านปานาปุรินะครับ เป็นอาหาร local ที่อินเดียที่ขึ้นชื่อนะ แล้วนี่ขึ้นชื่อว่าได้ hygiene เลยนะครับ มีคนต่างประเทศไปทำคอนเทนต์ แล้วดูภาพของของพ่อครัวคนนี้ แล้วมิติที่จะ present ในคอนเทนต์นี้คืออะไรรู้ไหมทุกคน หากวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่แปลกแยกออกไปจากตลาดที่มันเป็นอยู่ ประเทศอินเดีย ประเทศต่างประเทศต่างชาติรับรู้ว่าสกปรกถูกปะแล้วคุณเป็นเจ้าเดียวที่สะอาด คนแห่มากระจุยกระจายเลยครับ และเนี่ยคือข้อได้เปรียบของแวดล้อมที่มันอาจจะเป็น conflict ของคนอื่นๆ แต่มันเป็นปกติของประเทศเรา และถ้าเกิดเราต้องการขายคนอื่นๆ ในราคาที่สูงขึ้นได้ หากคุณซื้อปานาปุริขายกันเองในคนอินเดียกันเองมันก็จะเป็นราคาอีกแบบหนึ่งถูกปะแต่หากคุณจะเป็นปานาปุริที่ขายคนต่างประเทศ คนแบบจากฝรั่งมาจากประเทศไทยไปแล้ว คุณแบบมีสุขอนามัยดีขนาดเนี้ยแบบมีที่แบบเจลล้างมือเอยมีแบบมีเติมน้ำจิ้มแบบไม่ต้องแบบสัมผัสด้วยมือ ไม่มีภาพของคนอินเดียที่ควักอะไรมาแปะมาแปะไม่มีเลยเว้ยถูกสุขลักษณะจัดๆและจุดเหล่านี้คือจุดที่แบบดึงดูดให้คนต่างประเทศเข้ามาที่ร้านคุณ แล้วคุณก็กินรวบ กินอร่อย อิ่มอิ่มแบบจุกๆ แล้วคุณจะขึ้นราคาก็ขึ้นได้สบายเนาะเนี่ยคือจุดที่อยากให้ทุกคนได้คิดแล้ววันหนึ่งอ่ะคุณเชื่อป่ะว่าอินเดียจะไม่ใช่ภาพอย่างที่ทุกคนคุ้นเคยเว้ยลองเก็บเอาไว้ แล้วลองหาจุดที่แตกต่าง ในสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมของธุรกิจที่คุณอยู่ มันมีจุดอะไรที่มันเป็นปกติที่เขาทำกัน แล้วคุณก็แค่ทำให้มันไม่ปกติออกมา แค่นี้ แล้วที่เหลือเดี๋ยวลูกค้าคุณอ่ะจะทำคอนเทนต์ให้คุณเองเว้ยเออใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละ ยอดออเดอร์แบบ สองหมื่น บวกบวกกดไปดูที่ช่อง แจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเอ้ย ปักหมุดช่องนะครับ ก็ลองไปดูได้